สวัสดีครับทุกท่าน อยู่กับผมช่องนัยโพธิ ชาแนล ใน FC ทุกท่านนะ ก็มีประเด็นหนึ่งนะ ซึ่งผมก็นะครับไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้นกับคนคนนี้นะฮะ FC ทุกท่านนะ เนาะ เกิดอะไรขึ้นกับคนคนนี้นะครับ ไม่รู้จักกันเป็นการส่วนตัวนะครับ ไม่รู้จักกันแบบไม่เคยมาอยู่ด้วยกัน ไม่เคยนินทาว่าร้าย ลุงไม่เคยไปทำอะไรให้นะพี่น้อง ลุงพลป้าแตนไม่เคยไปทำอะไรให้เขาเลยคนนี้นะ อีตาสวด มึงฟังกูนะ กูถามมึงแค่อย่างเดียว มึงตอบกูมาให้ได้ ลุงพลป้าแตนไปทำอะไรให้มึงนะ ลุงพลป้าแตนไปทำอะไรให้มึงนะ เขาไปด่ามึงออกในช่องหรือเปล่านะ เขาไปว่ามึงหรือเปล่า หรือเขาไปทำเผาบ้านมึงมาหรือไง ถาม ตอบมาให้ได้ ว่ามันเป็นอะไร ฮะ ข่อยถามนี่ ได้ยินบ่หูนะ เขารำ ผมไม่เข้าใจตรงที่แบบว่า ตอนแรกมึงพยายามร้องเรียน กูรู้ว่ามึงเป็นคนอยู่เบื้องหลังทั้งหมดนะ เบื้องหลังทั้งหมดที่มีการร้องเรียนอะไรต่างๆ ทุกอย่างเกิดจากมึง มึงร้องเรียนนะครับ โอ้โห กะปู ตัวใหญ่มากเลย เอ๊ะ ทำไมขามันหายไปเนาะ ไป ไปลูก อ่ะ จงรอดนะ แพร่ลูกแพร่หลานออกมานะ ไป ไป เออ ไป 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 เออ ไป นะครับ ผมอยากจะถามนะ ล่าสุดนะครับ เอา มันคือบ่ไปไสแล้วนะ พี่น้อง แค่ไหน อยากไปไสแล้วนี่ อยากอยู่บนบกบ่ ล่าสุดนะครับ FC ทุกท่านนะ ก็มีการเอารูปของลุงป้านะครับ ผมบอกแล้ว คุณมึงจะไปทำคอนเทนต์อะไร ผมไม่ยุ่งนะครับ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่มึงมายุ่งกับสถานที่ตรงนี้ แล้วมึงยังไม่หยุดนะครับ ยังไม่หยุดทำคอนเทนต์ เอารูปของคนอื่นไปโพสต์ประจานในชุมชน ไปดูดคลิปของคนอื่น แล้วมาให้ FC ของมึงกะเลวกระราดของมึงด่านะ ผมก็ไม่ ยอมเหมือนกันนะครับ ล่าสุดเขามีการเปิดตัวกาแฟนะครับ มึงก็ไม่วายนะครับ ไปแคปเอารูปหน้าจอนะครับ ไปแคปเอารูปลุงป้านะครับ ตอนบวงสรวง ตอนรำนะครับ เขาเรียกว่ารำเปิดตัวกาแฟนะครับ มึงเอาไปเป็นประเด็นนะครับ มึงบอกว่ายังไง กาแฟเปิดตัวใหม่บวงสรวง แต่องค์ปู่จำลองสร้างเสร็จแล้วไม่บวงสรวง มึงนี่นะ เป็นหมาแสนรู้จริงๆ นะ นะครับ ผมบอกได้คำเดียวว่านะ มึงนี่เลวเกินคนนะ เขาจะบวงสรวงอยู่ ได้ยินบ่หูนะ เขาจะบวงสรวงอยู่ แต่ยังไม่ถึงเวลา เข้าใจบ่ มันยังไม่ถึงเวลาที่เขาจะบวงสรวงนะครับ เขาทำแน่พิธีบวงสรวงนะ แต่ว่าตอนนี้ศาลายังไม่มา เขาจะทำวันเวลาเขามีไว้หมดแล้วนะ วันไหนฤกษ์งามยามดีนะ มึงไม่ต้องเป็นห่วง กาแฟเขาเปิดตัวนะครับ มันไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกันนะ มึงก็อย่าสะหลอเสแลเอารูปของคนอื่นน่ะ มึงบอกอยากจะทำตามกฎหมายโน่นนี่นั่น ตัวมึงเองมึงทำตามกฎหมายให้มันได้ก่อน มึงเลิกหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณานะ เลิกเอารูปนะของคนอื่นนะไปโพสต์ในชุมชนช่องของมึงได้แล้วนะ มึงรู้หรือเปล่าว่ามันผิดกฎหมายนะ ถ้าเอาผิดทางกฎหมายป่านนี้กูว่านะ ไม่ต่ำกว่า 100 ปีแล้วมึงติดคุกนะ ใช่หรือเปล่า มึงเล่นอยู่ทุกวัน ต่างกรรมต่างวาระนี่ใส่ไปนี่ไม่ต่ำกว่า 100 ปีแล้วมั้ง มึงติดคุกนะ แต่ลุงป้าอยู่ในสถานะที่ไม่สามารถนะไปตอบโต้ใครได้นะครับ ถูกต้องไหม แล้วทีนี้ล่ะนะครับ มึงเอาเปรียบนะครับ มึงเหมือนมัดมือชกนะครับ รู้อยู่ว่าเขาไม่สามารถตอบโต้ได้ มึงก็เล่นเอา เล่นเอานะครับ มึงเป็นบ้าหรือเปล่านะ เป็นบ้าบ่ หาเรื่องหาราวเขาบ่จบบ่สิ้นนะครับ เขาจะรำ เขาจะรำ นางรำเขาจะมารำ มันก็เป็นเรื่องของเขา ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับคุณมึงนะ นางรำเขามารำ มึงก็เอาไปทำประเด็น บอกว่านางรำมีรายได้ 6,000 บาทถึง 10,000 บาทต่อวัน ผู้ใดสิให้รำคักรำแน่ปานนั้น มึงนี่เนาะ เฮ็ดเวอร์อีหลี รำได้ผู้ละ 300 พี่น้องเอ้ย นะ มันเอาแต่ไสฮอดเป็นหมื่นเดี๋ยวนี้ ฮะ เป็นบ้าบ่ เขาจะทำอะไรมันเป็นสิทธิ์ของเขา ผมถามหน่อยตรงๆ ว่าที่มึงเย้ยวเย้ยวเย้ยวอยู่ทุกวันเนี่ย มึงต้องการอะไร แต่ผมดูแล้วต้องการคอนเทนต์เรียกยอดวิว เรียกยอด FC ให้มาดู แล้วก็เอาเงินน่ะไปแดกข้าวนะ เท่านั้นเองนะ FC ทุกท่านนะ ซึ่งความจริงแล้วมันไม่ได้รู้ห่ารู้เหวอะไรจริงๆ ข้อมูลจริงๆ มันไม่มี อีคนนี้นะ มันต้องการพูดอะไรก็ได้ขอให้นะครับ ได้ด่ายูทูบสายลุง ได้ด่าลุงด่าป้าเพื่อเรียกยอดวิวนะ FC ของมึงนี่ก็โง่โง่นะ โง่ยิ่งกว่าควายอีกนะ ไปดูมัน ไปดูมัน มันหลอกให้ดูอยู่ทุกวัน นี่ สิ่งที่พวกมึงควรจะดูนี่ เพราะกูเนี่ยไม่มีคอนเทนต์หรอก กูดำนา กูก็ดำให้มึงเห็นๆ เลยเนี่ย ดำนาอ่ะ มันหลอกมึงนะให้ดูนะ พวกมึงก็โง่เข้าไปดูได้อยู่ทุกวัน บ้าหรือเปล่า คนอะไร นี่ FC พวกที่ติดตามมึง 2-3 หมื่น 4-5 หมื่นเนี่ย โง่มากเลยนะ ไม่น่าละมึงถึงได้ทำช่องไม่เจริญกับเขาสักที กูเห็นมึงทำช่องตั้งแต่ไหนตั้งแต่ไรก่อนกูไม่รู้ตั้งกี่เดือน 6-7 เดือนทำก่อนกูนะ กูตอนนี้กูยอดผู้ติดตามกูจะ 200,000 แล้ว มึงยังหลักหมื่นอยู่เลย ไม่น่าละ สมน้ำหน้ามึงแล้วที่มึงทำมาหาแดกไม่ขึ้น ก็เพราะมึงเป็นสันดานนิสัยมึงเป็นอย่างนี้นะ หลอก FC ตัวเองไปวันๆ ไอ้พวกโง่ก็ติดตามอยู่นั่นแหละนะ ติดตามอีตาสวดอยู่นั่นแหละมึง สูก็ได้เนาะ ติดตามไปเด้อสูนะ <laughs> ให้มันหลอกให้ดูไปเรื่อยๆ นะ ให้มันเอาหญ้าให้กินไปเรื่อยๆ สูนะ โง่ก็โง่หลาย ซุมปอบนี่ ให้มันตั๋วอยู่ซุมื้อซุเว็น เขาจะทำอะไรมันอย่ายุ่งนะ นี่มันคือพื้นที่ของลุงป้านะ เขาจะรำกี่ตลบมันก็เรื่องของเขาในพื้นที่ของเขานะ เขาจะสร้างองค์ปู่ เขาจะเอาเงินมาจากไหน มันก็เรื่องของเขา มึงสลอเสแล มึงเสือกอะไรด้วย ฮะ มึงเสือกอะไรด้วย เขาเอาเงินมึงมาทำหรือไง อย่าให้ข่อยสูนเด้อ ห่ากินหัวนี่ ส่ำนี้ละ